สวนกระแสแค่ปลูกก็ปัง จะพาไปรู้จักกับลุงเล็ก สวนเสน่ห์พันไม้ ผู้รวบรวมและขยายพันธุ์มะม่วงจากไต้หวันไว้มากที่สุดในไทยคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ นอกจากนี้ยังเผยเทคนิคเคล็ดไม่ลับกับการส่งออกมะม่วงไปหลายประเทศทั่วโลก สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำ ไปรับชมพร้อมกันเลยจ้า
เริ่มแรกก็ปลูกชมพู่ก่อน ชมพู่ฝรั่งแล้วก็ถึงมาทำมะม่วง ตอนแรกชมพู่ทับทิมจันทร์มันราคาโลละสองร้อยกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อย เราไปส่งคนกลางมันตีราคาให้เราสิบแปดบาทเอง ท้องตลาดมันคือคนกลางกดเกินไปไงเราก็ไม่ไหว ก็เลยเก็บลูกชมพู่ไปให้แม่ค้าที่ตลาดจตุจักรชิม ตอนนั้นทับทิมจันทร์กิ่งมันยังไม่ค่อยมีขาย แม่ค้าก็พอได้กินแล้วก็ขอซื้อกิ่งให้ทำกิ่งส่งให้ แล้วก็หันมาทำกิ่งชมพู่ ก็เริ่มทำชมพู่มา แล้วก็หลังๆก็มีมีมีเพื่อนที่ชาวไต้หวันอ่ะเขาตอนแรกก็ไม่รู้จัก เขาก็เดินเขาก็เดินมามาที่ร้าน เห็นเราขายต้นไม้เป็นมะม่วงพันธุ์ไทย พวกขาวนิยม พวกน้ำดอกไม้มันอะไรเงี้ย แล้วก็มะม่วงไทย เขาก็เลยก็เลยถามเขาว่ามะม่วงไต้หวันมันมีพันธุ์อะไรมั่ง เขาก็มีแบบลูกแดงๆบ้านเขาเยอะ พอรู้ว่าเขาเยอะเราก็อยากได้สายพันธุ์ ก็บอกให้เขานำมาให้มั่ง เขาก็เขาก็นำมาให้ จากทั้งชมพู่ไต้หวันก็มี แล้วก็มะม่วงไต้หวัน พวกงาช้างแดง พวกมะพร้าว พวกอะไรเนี่ย เป็นมันมีหลายประเทศเลยตอนเนี้ยที่ดังๆส่วนมากก็มีมีไต้หวัน อันนี้อีกพันหนึ่ง ลูกลูกมันลูกมันเหมือนกันแต่ใหญ่ไม่เท่ากัน คือเราจะบอกสายพันธุ์ด้วยเพราะมันยังไง ก็คือส่วนมากส่งออกได้ตอนนี้ก็มีที่ส่งอยู่ก็มีไทจง แล้วก็ยู่เหวิน แล้วก็งาช้างแดง แล้วก็กินเตอหลงหลายสายพันธุ์เหมือนกัน ถ้าหวานก็เอาหมดไต้หวันเอ้ดูไบนะขอให้หวานอย่างเดียว น้ำน้อยมันเราก็ส่งได้ แต่ต้องเราคุณภาพก็คืออย่างบ้านเราก็พูดกันตรงๆว่าแม่ค้าเขาเก็บไม่แก่ ผลไม้มันก็เลยด้อยลงมาตลาดอย่างดูไบเขาเขาจะเก็บอ่อนไง แต่คนไทยนี่นิยมส่งอย่างตลาดไทยสี่มุมเมืองเนี่ยเขาจะเก็บกึ่งอ่อน ถ้ากึ่งอ่อนปุ๊บมันก็คือแม่ค้าที่เราไปขายเขาจะอยู่ได้ประมาณสักเจ็ดวันอย่างเงี้ยเจ็ดวันแปดวัน ถ้าเก็บแก่จัด อยู่ได้ สามสี่ วันเอง ตลาดก็ไม่เอาอีก ก็คือปริมาณแต่ไม่เอาคุณภาพนี่แหละ ก็คือปัญหาของไทยก็เหมือนทุเรียนอ่อนเนี่ยนะทุเรียนพูดตรงๆมันอร่อยทุกจังหวัดอะถ้าเก็บแก่ ต้นหนึ่งก็ได้เป็น ถ้าจริงๆอะเกือบเกือบร้อยโลเหมือนกันต่อหนึ่งต้นนะ เพราะอย่างอย่างเงี้ยลูกอย่างเงี้ยลูกเนี้ยสามโลบางลูกนะสามโลสองโลถ้าห้าสิบโลก็เท่าไหร่แล้ว <laughs> บวกไปใช่ไหมท่านต่ำก็เจ็ดแปดขีดที่ส่งนะโลหนึ่งโลสองอย่างเงี้ย ส่งลูกนึงนะผมส่งแพงไม่ไม่แพงเท่าไหร่ก็คือก็ยังดีกว่าในไทยในไทยจริงๆอ่ะตอนนี้ก็ส่งกันแค่สิบกว่าบาทเองแต่ผมส่งโลละหกสิบบาทหกสิบบาทอย่างพูดตรงๆนะอย่างอย่างอย่างเนี้ยอ่ะ เนี่ยสองโลโลละหกสิบสองโลก็ได้เท่าไหร่ละร้อยยี่สิบบาทต่อหนึ่งลูกถ้าเป็นม่วงไทยอ่ะโลเจ็ดแปดบาทกี่ลูกอ่ะโลนะเราต้องคิดด้วยว่าคือทำไมลุงถึงปลูกมะม่วงนอกไม่ปลูกมะม่วงไทยคือน้ำหนักผิดกันอย่างเงี้ยอ้าวพูดตรงๆนะอ่ะ เดี๋ยวลุงให้ดูเลยเนี่ยสามกิโลแต่คือเราทำให้ให้หวานอย่างเดียวตอนนี้คือหวานเพราะพันธุ์มันเราเก็บแก่จะหวานหมดมะม่วงอะนะทุกพันธุ์สายพันธุ์คืออย่างอย่างพันธุ์นี้ก็อีกอีกหนึ่งพันธุ์อันนี้คือผิงกัวเหวินผิงกัวเหวินแต่คนละพันธุ์กับตัวนี้นะ ลูกทรงเหมือนกันเดี๋ยวลุงให้ดูนะลูกเหมือนกันเปียบแต่อันนี้ได้ถึงสองโลครึ่งสองโลโลครึ่งก็คืออย่างคนขายกิ่งอ่ะส่วนมากเอาผิเอาเอาเอาพันธุ์นี้ไปหลอกขายก็ว่าเป็นหงจูหรือไข่มุกแดงถ้าไข่มุกแดงจริงๆตัวเนี้ยมันสองโลโลครึ่งไอ้ตัวนี้มันแค่เต็มที่แค่ครึ่งโลครึ่งโลอย่างเงี้ยประมาณครึ่งโลอันนี้ไม่ห่ออันนี้ห่อนะถ้าอันนี้ห่อห่อใช่ไหมอันนี้ไม่ห่อก็คนละสีกันมะม่วงอ่ะถ้าห่อก็คนละสี อย่างงาช้างแดงนี่ห่อนี่ห่อถ้าไม่ห่อเขาก็อีกสีหนึ่งอย่างมะพร้าวถ้าไม่ห่อเขาจะแดงเลยนะเนื้อไอ้ผิวเปลือกนี่จะแดงสวยเดี๋ยวไปดูที่ถ่ายที่ต้นมีสิให้ดูที่ไม่ห่อก็จะแดงสีแดงมันก็แตกต่างกันคือที่ลุงขายได้เขาพอเอาคุณภาพคือความหวานความแก่ให้เขามีเท่าไหร่เขาก็เอาหมด <laughs> ปีหนึ่งเขาเอาปีไอ้ตอนเมื่อวันที่สิบนี่เอาไป หกร้อยโลส่วนมากไม่ต่ำกว่าหกร้อยโลนะแต่เราไม่พอให้เขาไง เขาเก็บตะรุ่นเพราะมันปีนี้ประเทศไทยแรงงานไม่พอแล้วทำเองห่อเองใช่คืออยู่อย่างเงี้ยรสชาติก็หวานเดี๋ยวมีให้ชิมด้วย <laughs> หวานไม่ต้องกลัวไม่แพ้ของไทยความหวานความอะไรไม่แพ้และคือดีเขาจะไม่มีเสี้ยน เนื้อเขาจะละเอียดเลยไม่มีเสี้ยนเลยเนียนแล้วก็คือถ้าอยู่เงี้ยอาทิตย์หนึ่งก็อยู่ได้สองอาทิตย์ก็อยู่ได้ถ้าเข้าตู้เย็นนะถึงสิบห้าวันก็อยู่ได้ ผมส่งดูไบส่งเก็บตั้งแต่วันที่ที่หกไปวันที่แปดไปถึงวันที่สิบยังไม่เป็นไรเลยก็คือเราต้อง มีโฟมโฟมขาวๆโฟมไม่มีตรงนี้มีมีโฟมแล้วเขาก็มีชิปปิ้งเขามามาแพ็คไปไปเครื่องบินเครื่องบินไปไม่กี่ชั่วโมงก็ถึงแล้วก็ไม่ต่ำกว่าหกร้อยโลแค่เครื่องบินเนี่ยเพราะเครื่องบินนี่ก็โลโลหนึ่งค่าส่งนะโลละสองร้อยเครื่องบินครับคิดค่าเครื่องบินอย่างเดียวผมส่งหกสิบบาท <laughs> พูดตรงๆนะแล้วก็ไม่เอาเข้าแพงเกินแต่ในไทยตอนสมัยก่อนก่อนโควิดนั่นโลละหนึ่งร้อยตอนนี้มันในไทยมันถูกมากเขาก็รู้ว่าตลาดไทยก็คืออย่างเขียวเสวยบ้านเรา สองสามบาทเองนะใช่น้ำน้ำไม้สีทองก็สิบกว่าบาทเต็มที่ถ้าคัดไม่คัดเกรดก็ เจ็ดแปด บาทเองที่เพื่อนผมทำอยู่นะ ส่งตลาดไทยใช่ก็คือเราก็มีให้เขาชิมให้เขามาดูก็คือผมก็ส่งทั่วประเทศกิ่งนะเมื่อสองสามวันเมียฝรั่งอยู่อะไรเพชรบูรณ์เขาก็มา อุบลเดี๋ยวพวกนี้ ขอนแก่นกิ่งหนึ่งได้พันห้าร้อยบาทต่อหนึ่งกิ่งอ่ะเพราะพวกนี้จะราคาเดี๋ยวดูมีมีอนุไทยจงเพราะปีที่ได้ได้ลูกเดียวปีนี้ได้หลายหลายลูกแต่มันหล่นจะหมดแล้วก็คือความหวานความอะไรไงก็คือเริ่มแรกลุงขายอยู่ตุจักรแล้วเขาไปรู้จักที่ตุจักรแล้วเขาก็มาเที่ยวสวนแล้วเขาก็นำกิ่งไปไปขายประเทศเขานำกิ่งด้วยลูกด้วยตอนนี้เขาเขาไปเปิดแบบอะไรเขาเรียกนิสลี่หรืออะไรเขาไม่รู้เขากำลังเพิ่งเปิดใหม่ตอนนี้เขาเอาผลไม้ไทยนำเข้ามีทั้งเงาะทั้งทุเรียนแต่ชมพู่จะส่งยากหน่อยชมพู่มันช้ำง่ายในหนาเขาก็เอาถ้าเรามีอย่างละมุดเขาก็เอาเขาเอาหมดอ่ะก็คือให้มันหวานอร่อยเพราะอย่างประเทศเขาเนี่ยโลหนึ่งประมาณเขาบอกแปดร้อยบาทแต่อย่างมะม่วงนั้นแล้วเราส่งให้เขากิ่งหนึ่ง สามร้อย ห้าร้อย ที่บ้านเขา สี่พัน สี่พันห้า ห้าพัน ต่อหนึ่งกิ่งนะ บ้านเขาเขาไปปลูก ตอนนี้เขากำลังจะไปปลูก เขาซื้อที่แล้วกำลังขยายพันธุ์ก็คือเขาเอาไปปลูกแล้วตอนนี้เขาได้ผลไง ไม่ใกล้เคียงเขาบ้านเขาจะกลางคืนเขาจะร้อนเอ้ยจะหนาวกลางวันเขาจะร้อน ปลูกได้ปลูกได้เขาปลูกได้เขาใส่ถุงบิ๊กแบ็กแล้วเขาทำดินทำอะไรไงเขาใส่ถุงบิ๊กแบ็กแต่เขาก็มีเหมือนภาคภาคกะภาคกลางภาคเหนือภาคอีสานบ้านเราเนี่ยไอ้เขตไหนปลูกได้เขตไหนปลูกไม่ได้เดี๋ยวไปดูมะม่วงดูไบผมเอามาปลูกลูกเบิ่มเลยเท่านี้ ยังอยู่ในที่ต้นเลยม่วงดูไบแต่ไม่รู้เขาเอามาจากประเทศไหนนะแต่เอายอดมาให้ผมผมก็มาเสียบผมมีทั้งดูไบมะม่วงอะนะเพื่อนบ้านก็มีเซงตะลงของพม่าแล้วก็กุยมิลาสของฟิลิปปินส์ของอินเดียก็อัลฟองโซอันดับหนึ่งที่ส่งออกของประเทศนะผมจะรวมไม่หมดเลย มะม่วงที่คือประเทศไหนเขาส่งส่งพันธุ์นั้นน่ะได้ดีอร่อยแล้วก็นำพันธุ์อร่อยมามารวมที่สวนหมดเลยทุกไปสายพันธุ์อียิปต์ยังมีเลยมะม่วงอียิปต์เนี่ยฝรั่งอืม ฝรั่งลองเฉาะมาไอเฉาะมาให้พี่สุภรัตน์ทานจานนึงถ้าแก่จัดเขาจะแดงเข้มถ้าแก่อันนั้นก็จะแดงน้อยไอ้ไอ้พันธุ์นี้ก็คืออันนี้เฟินหงมี่เม็ดจะเยอะหน่อยถ้าหงเป่าซือเขาจะเม็ดเล็กมันจะมีสองพันตัวนี้ อันนี้อันนี้ฝรั่งผมก็ส่งไปส่งเมื่อตอนนั้นเนี่ยได้ห้าสิบโลเองแต่ที่สวนไม่มีก็เลยเอาเพื่อนเพื่อนลูก ลูกลูกค้าที่เรารับกิ่งไปแล้วก็ บางอย่างแล้วก็ซื้อผลผลิตเอาไปส่งให้ดูไบอะไรเงี้ยคือช่วยช่วยกันไงก็คือประเทศไทยถ้ารอขายในไทยไม่ไหวนะตอนนี้ปุ๋ยก็สอบละพันห้าพันหกปุ๋ยแพงค่าแรงงานขั้นต่ำก็วันหนึ่งห้าร้อยวันห้าร้อยนะค่าข้าวกล่องหนึ่งห้าสิบบาทคนหนึ่งแรงงานสองกล่องนะกาแฟอีกคนหนึ่งเช้ากระป๋องเย็นกระป๋องแล้วน้ำอีกตกเจ็ดร้อยบาทเจ็ดร้อยกว่าบาทต่อหนึ่งคนก็ทำงานแปดชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งต่อค่าแรงก็ตกเกือบร้อยบาทแล้วนะเอาจริงๆใช่เราต้องปลูกยังไม่ปลูกพูดตรงๆนะถ้าปลูกเขียวเหวยกิ่งหนึ่งยี่สิบห้าสามสิบบาทแล้วเราจะคุ้มค่าแรงไหมถ้าอย่างมะม่วงเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างอย่างอย่างเงี้ยลุงขายกิ่งหนึ่งห้าร้อยบาทกิ่งเล็กๆไงห้าร้อยสามร้อยเนี่ยสองกิ่งเราก็ได้ค่าแรงแล้วแล้วคือหนึ่งประหยัดประหยัดของไอ้ที่เราจะใช้ก็คืออย่างนั้นขุยมะพร้าวเนี่ยที่เราใส่สักร้อยถุงถ้าถุงละต้นละสามสิบบาทร้อยถุงก็ได้สามพันบาทใช่ไหมแต่ต้องเสียถุงร้อยถุงตออีกอ่ะตอผมใส่ต้นหนึ่งสองร้อยตอเงี้ยสองร้อยตอก็ร้อยต้นก็สองร้อยตอค่าตอเท่าไหร่ค่าตอละห้าบาทค่าแรงอีกค่าค่าขุยมะพร้าวอีกขุยมะพร้าวเมื่อก่อนลูกละสามสิบห้าสี่สิบบาทตอนนี้เก้าสิบบาทต่อหนึ่งลูกมันขึ้นหมดอ่ะทั้งปุ๋ยทั้งยาทั้งแรงงานถุงห่อที่ผลไม้นี่ใบหนึ่งก็เฉพาะหนึ่งใบนะสองบาทห้าสิบถุงห่อเนี่ยสองบาทค่าแรงอีกค่าแรงสองคนนี่ห่อห่อวันหนึ่งถ้าปีนด้วยนะไม่ได้ห้าร้อยใบค่าแรงไม่ได้ห้าร้อยใบสองคนค่าแรงพันหนึ่งค่าห่อนะตกลูกหนึ่งก็ตกค่าใช้จ่ายเฉพาะห่อกับถุงนี่ก็ตกเกือบห้าบาทเกือบห้าบาทแล้วตลาดก็ยังยังยังพอได้นะยังพอได้แต่แล้วก็คือเรายังลุงมันโชคดีที่มีมีเพื่อนต่างประเทศหลายคนดูไบอินโดอย่างเงี้ยเขาก็มามานำกิ่งนำอะไรเข้าไปคือเราต้องศึกษาไงคือต้องศึกษาก่อนต้องไปทำตามกันเขาปลูกนั่นนะไปตามมันต้องดูด้วยว่าเราทำแบบเขาได้ไหมทำอะไรไหมอย่างลุงกว่าจะสำเร็จนี่โอ้โหหลายปีนะไม่ใช่ปีสองปีใช่อย่าตามกระแส ก็คือหนึ่งเขาถามลุงทำไมปลูกเขียวเสวยน้ำดอกไม้สีทองเบอร์สี่ลุงบอกถ้าปลูกเบอร์สี่ไม่ต้องมาบ้านลุงเข้ามาลึกในสวนเงี้ยใช่ไหมข้างทางก็มีขายแต่ลุงไม่ทำเพราะทำแล้วคือหนึ่งไม่คุ้มเหมือนชาวนานะทำเสร็จให้ลงสีตีราคาให้ข้าวเกวียนเท่าไหร่อย่างเงี้ยลุงตีราคาเองนะค่ากิ่งเราก็ต้องตีราคาเองเพราะเราคนลงทุนเรารู้เนี่ยถ้าถ้าตีราคาต่ำราคาตลาดอย่างเขียวเสวยกิ่งน้ำดอกไม้เนี่ยเราก็ไม่คุ้มค่าแรงไงก็คือก็ยังทนทำขาดทุนก็ยังทนทำกันมันก็ไม่ไหวไงถ้าขาดทุนลุงก็บอกอย่าไปทำเลยเอาพูดตรงๆขาดทุนแล้วเราอย่าไปทำทำแล้วขาดทุนอย่าไปทำก็คือไปทำอย่างอื่นใช่จากชมพู่ฝรั่งฝรั่งก็คือกว่าจะได้มาเนี่ยขนาดเนี้ยคือหนึ่งก่อนจะห่อต้องแต่งต้องฉีดยากันเพี้ยเพี้ยแป้งและก็คือเชื้อราไม่ใช่ห่อร้อยใบจะได้ร้อยใบนะเสียเสียครึ่งหนึ่งอ่ะเกือบครึ่งอ่ะมันเป็นเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าเป็นแผลอย่างเงี้ยมันก็จะไปขายใครก็ต้องทิ้งแล้วไงไม่ทิ้งก็ราคาตกลงมาแล้วถ้าเป็นแผลเงี้ยคือแล้วฝรั่งมันอยู่นานไม่ได้อยู่หลายวันไม่ได้ก็คือแต่คือทำไมลุงมาเรียกผงเป่าซือตอนนั้นที่ลุงนำเข้าใหม่ๆกิ่งละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อกิ่งเพราะในไทยยังไม่มีใครมีตอนนั้นอ่ะลุงขายได้กิ่งละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทก็คือตอนเริ่มแรกเริ่มแรกลุงก็มีแค่หกต้นเองนะหกต้นลุงก็อั้นไว้สามปีประมาณสามปีลุงกินลูกแล้วอร่อยๆลุงก็ทำกิ่งได้ตอนนั้นเริ่มแรกไม่รู้ว่าทาบได้ไงตอนได้แปดร้อยกิ่งอ่าแปดร้อยกิ่งชุดแรกเลยนะแต่ตอนนี้ประมาณสี่เดือนห้าเดือนอ่ะกว่าจะได้ขายต้องมาชำอีกถ้าทาบนี่สองเดือนตอนแรกๆได้แปดร้อยกิ่งก็ก็พูดตรงๆอ่ะคูณพันห้าไปนะเมื่อก่อนมีเอาก่อนเปิดทีห้าห้าหกสิบคนอบรมมานะตอนนี้มันโควิดมันก็ก็เลยต้องไอ้นั่นก่อนถ้าจะคิดจะปลูกเราต้องเอาพันธุ์ใหม่ๆ ถ้าเราจะทำกิ่งขายด้วยไงเราต้องเอาพันธุ์ใหม่ก็คืออย่าไปตามเขาก็คือพันธุ์แพงเราก็ต้องสู้เหมือนเริ่มลุงลุงเข้ามากิ่งประมาณคืบเดียวนะพันห้าพันห้าสมัยก่อนต้องล็อตหนึ่งนะ ล็อตหนึ่งก็ต้อง ร้อยต้น ร้อยต้นเนี่ยล็อตหนึ่งเขาจะล้างรากมา พอล้างรากเสร็จ น็อกไปครึ่งกว่า ร้อยหนึ่งเหลือสักสามสิบสี่สิบไม่ไม่ถึงห้าสิบสักทีเลย ถ้ามันน็อกกันนะตอนหลังๆเราก็รู้ก็คือเอามาอบไอ้ต้นไหนที่ไม่ไหวจริงเราก็ ตัดยอดแล้วไปเสียบฝากเสียบฝากกับต้นแม่พันธุ์เขียวเสวยอะไรที่เรามีอ่ะ ได้หมด เสียบฝาก ปีหนึ่งก็เห็นผลแล้ว มันจะเร็วกว่าปลูกกิ่ง พูดตรงๆอะนะลุงก็แนะนำเขา ก็คือซื้อลุงเยอะไหมไม่ต้องเยอะก็ได้เพราะเราทุนน้อยแต่ของมันแพงไม่แพงถ้าแพงจริง เราก็บอกอย่างลุงขายกิ่งหนึ่งเนี่ย บางบางอย่างเป็นพันนะสมัยก่อนเป็นพันกิ่งหนึ่งอ่ะของลุงทำเป็นเม็ดอ่ะไปตัดเสียบได้เยอะไงบางคนก็ใช้สองตาสามตาเองเขาก็ไปขยายได้เยอะก็รุ่นอย่างอย่างรุ่นฝรั่งเนี่ยเขาไปขายกันไอ้ตอนนั้นเขาก็ได้กันคนหนึ่งหลายล้านอ่ะพูดตรงๆอ่ะตอนที่ลุงขายพันห้าเขายังได้เอาเอาไปไม่ฝรั่งนี่ประมาณสี่ห้าเดือนมันก็ขยายขยายพันธุ์ได้แล้วเขาก็ทำไปขายกิ่งละพันมันก็ยังทันตลาดไงแต่ตอนนี้ก็ประมาณกิ่งละร้อยร้อยกว่าบาทอย่างเงี้ยมันจะถูกลง เราก็ต้องหาพันธุ์ใหม่มาก็ต้องเอาพันธุ์ใหม่มาเรื่อยๆถ้ามีพันธุ์ใหม่ๆก็ยังมีอีกหลายพันธุ์แล้วลุงก็ยังเอออย่าอย่าไปหยุดให้เขาตามเราไปเรื่อยๆเราไปหยุดเขาก็ตามเราทันถ้าเราถ้ากล้าลงทุนนะลงทุนแต่ไม่ต้องเยอะแต่ใช้เวลาอย่างน้อยสักสองปีสามปีมันก็ได้ผลแล้วคืออย่างฝรั่งนี่ก็คือตอนใหม่ๆลุงทำชุดแรกก็ประมาณแปดร้อยกิ่งแปดร้อยกิ่งชุดนั้นก็ประมาณล้านสองอ่ะมันก็ไม่อยากและชุดหลังก็เป็นพันทาบทาบกิ่งนะทาบกิ่งมันสองเดือนเองจากสี่ห้าเดือนมันก็ทุ่นเวลาก็มาคือมีเพื่อนที่ปราจีนเขาแนะนำพี่เล็กทาบเขาตอมาให้ถึงบ้านเลย แล้วเราก็ให้พันธุ์เขาไปปลูกมั่งก็คือทาบทาบนี่เดือนครึ่งฟันเลยเดือนที่สองตัดตัดได้อาทิตย์หนึ่งขายเลยมันเร็วเร็วขึ้นเยอะสาธิตไม่ยากหรอกวิธีทาบมันไม่ยากทาบง่ายๆอยากจะดูเหรอถ้ามือใหม่ถ้าส่งออกมันถ้าไม่รู้จักใครมันก็ลำบากไง อย่างลุงมันพูดตรงๆรู้จักคนเยอะแล้วก็คือเขาเชื่อใจแล้วเราต้องทำให้เชื่อใจคืออย่างเกษตรกรมือใหม่สมัยเนี้ยก็คือก็เหมือนสายพันธุ์เนี่ยสีม่วงอ่ะม่วงพันธุ์อะไรมะม่วงคือมันม่วงเกือบหมดให้ลูกกลมลูกยาวบางทีในคลิปเห็นไหมม่วงม่วงเกิน แต่งสีแต่งอะไรแล้วก็ไปหลอกชาวบ้านบางทีก็คือไปหลอกจนคนไม่กล้าซื้อก็มีลุงก็ดูอยู่ลุงก็ไม่ไม่กล้าพูดไงก็คือค้าขายเหมือนกันเราก็ไม่อยากก็คือเราอย่าไปหลอกสายพันธุ์เขาแพงก็แพงถูกก็ถูกว่ากันตามก็เคยไม่ใช่ไม่เคยขนาดไต้หวันยังลุงยังโดนไต้หวันหลอกเลยแต่คนเอามาเขาก็ไม่รู้ไงก็พูดตรงๆเราก็ไม่รู้เขาก็ไม่รู้เขาก็บอกพันพันว่าไงอีกพันหนึ่งคือเอาพูดตรงๆนะพันสี่ฤดู บ้านเขาแล้วก็โอ้โหม่วงบ้านเราสามฤดูก็เก่งแล้วใช่ไหมเขามีสี่ฤดูเราก็อยากได้นะกิ่งหนึ่งพันห้าคิดดูดิก็คือกลายไปกลายมาเป็นโชคอนันต์บ้านเราคือไต้หวันเขาเอาม่วงไทยไปเยอะนะแต่เขาคือผสมเก่งอะไรเก่งก็คือแล้วแต่ความสามารถของใครแล้วก็คือเขาก็ต้องพัฒนาของเขาแต่คนไทยพูดตรงๆไม่พัฒนามีแต่หลอกจ้องจะหลอกกันไง <laughs> นะอ๋อพูดตรงๆอ่ะไม่มีเลยก็เคยได้ยินไหมช่วยชาวสวนคนทำสวนมีไหมมีแต่ยางข้าวคนทำสวนไม่มีเลยไม่มีใครพูดถึงเลยนะแต่ทุเรียนนะมีนะแต่ทำมะม่วงไม่มีเลยตัวใครตัวมันมันก็เราไม่ได้ขายข้าวเหนียวมะม่วงอ่ะมันก็กิ่งพันธุ์ก็ลุงปกติแล้วขายได้อยู่แล้วไงก็คือกระแสมันก็ยังดีขึ้นยังช่วยให้ให้มะม่วงไทยไอ้ที่อย่างนั้นไม้สีทองอะไรเนี่ยเขาก็ดีขึ้นมาหน่อยราคาดีขึ้นก็ดีกระแสน่ะแม้แต่ลูกชิ้นเนี่ยลูกชิ้นยังขายดีขึ้นมาแม่ค้าแม่อะไรมันก็ไปดีแม่ค้าก็ดีคนจะได้มีรายได้ไง คนที่ตกงานอะไรอ่ะก็ตอนนี้ พวกโคกหนองนาเขาก็ทำ หลายๆอย่าง อยู่ได้ไหมเขาก็อยู่ได้ แค่หอยเชอรี่หอยขมหอยขมก็โลตอนนี้สี่สี่สิบห้าสิบบาทแล้วนะ ในร่องลุงก็มีแต่เราไม่มีเวลาก็คือทุกอย่างมันขายได้หมดถ้าทำมานะคือเราอย่าไปทำเป็นร้อยไร่เลยสมัยก่อนลุงมีคนงานอยู่ ห้าหกคน วันหนึ่งสาม มร้อย สามร้อยบาท เดือนหนึ่งก็ เก้าพัน โออีกตกหมื่นหนึ่ง ถ้าเดือนหนึ่งไม่ได้แสนนะขาดทุน ค่า ค่าคนงานหกคนก็หกหมื่นแล้ว ค่าใช้จ่ายค่า อย่างอื่นเนี่ยค่าถุงค่าของค่าอะไรเราต้องไปซื้อมาไง ให้เขาหมด เนี่ยก็คือมันได้มาก็ต้องจ่ายไป เกษตรกรก็อย่างนี้แหละ ปุ๋ยค่าปุ๋ยค่ายา ยาหญ้าเมื่อก่อน สี่ห้าร้อยกะลอนหนึ่ง ตอนนี้พันกว่า ปุ๋ยก็พันห้าพันหก มะม่วงขึ้นไหม ไม่ขึ้น นาปุ๋ยไอ้ข้าวขึ้นไหม เจ็ดแปดพันเท่าเดิม ยูเรียกระสอบหนึ่งพันห้าพันหกอย่างเงี้ย มัน มันไม่ได้ไง ก็คือมันไม่มีใครรับประกันพวกอย่างนี้ให้ไง